การเรียนรู้เกี่ยวกับตนเอง หากคุณคิดว่าการเรียนรู้ตัวคุณเองเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าผม หรือใครบางคนบอกคุณ หากเป็นเช่นนั้น ผมเกรงว่าการสื่อสารระหว่างเราเป็นอันต้องถึงจุดจบ แต่หากคุณเห็นพ้องว่าการเข้าใจตัวเราอย่างสมบูรณ์เป็นเรื่องสำคัญ คุณและผมจะมีความสัมพันธ์ที่แตกต่างไป แล้วเราจะสามารถค้นคว้าร่วมกันได้อย่างมีความสุข มีความใส่ใจ และสืบค้นอย่างมีสติปัญญา ผมไม่ได้เรียกร้องความเลื่อมใสศรัทธาจากคุณ ผมไม่ได้ตั้งตัวเป็นผู้รู้ ผมไม่มีสิ่งใดจะสอนคุณ ไม่มีปรัชญาใหม่ หรือหนทางใหม่ที่จะนำไปสู่ความจริง ไม่มีวิถีทางใดที่จะนำไปสู่ความจริงหรือสัจจะได้ อำนาจครอบงำทั้งหลาย ไม่ว่าประเภทใด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความคิดและความเข้าใจ เป็นอันตรายและชั่วร้ายที่สุด ผู้นำทำลายผู้ตาม และผู้ตามก็ทำลายผู้นำ คุณจำเป็นต้องเป็นทั้งครูและศิษย์ของตนเอง คุณต้องตั้งคำถามต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์ยอมรับว่ามีค่าและจำเป็น ถ้าคุณไม่ได้เดินตามใคร คุณจะรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างยิ่ง จงโดดเดี่ยว ทำไมคุณจึงหวาดกลัวการอยู่โดดเดี่ยว ก็เพราะคุณจะต้องเผชิญกับตัวคุณเองอย่างที่คุณเป็น และพบว่าตัวคุณกลวงเปล่า ทื่อทึบ โง่เง่า น่าขยะแขยง รู้สึกผิด และวิตกกังวล คุณพบว่าคุณเป็นคนใจแคบ หลอกลวง และเป็นคนมือสอง จงเผชิญกับความจริง มองดูมัน อย่าหนี ทันทีที่คุณเคลื่อนหนี ความกลัวก็เกิดขึ้น ในการสืบค้นเข้าสู่ตัวเรา เราไม่ได้แยกตัวออกจากโลก การสืบค้น ไม่ใช่กระบวนการของคนจิตไม่ปกติ เพราะผู้คนทั่วโลก ก็ติดกับอยู่ในปัญหาประจำวันเช่นเดียวกับเรา ในการสืบค้นในตนเอง เราจึงไม่ได้เป็นโรคประสาทแม้แต่น้อย เพราะไม่มีความแตกต่างระหว่างบุคคลและส่วนรวมเลย นั่นคือความเป็นจริง ผมสร้างโลกตามสภาพที่ผมเป็น ดังนั้น เราจะได้หลงอยู่ในการดิ้นรนต่อสู้ระหว่างส่วนย่อยและส่วนรวมทั้งหมด ผมต้องรู้จักตัวผมเองทุกซอกทุกมุม ตัวผม คือจิตสำนึกของบุคคลและของสังคม เมื่อจิต ไปพ้นจิตสำนึกของบุคคลและสังคมเท่านั้น ผมจึงจะเป็นแสงสว่างแก่ตนเองได้ แสงนี้ ไม่มีวันดับมอด เราจะเริ่มต้นทำความเข้าใจตัวเราเองตรงไหนดี ผมอยู่ตรงนี้ ผมจะศึกษาตัวผมเอง สังเกตตัวเอง และมองให้เห็นว่า อะไรกำลังเกิดขึ้นจริงๆภายในตัวผมได้อย่างไร ผมสามารถสังเกตตนเองได้ในความสัมพันธ์เท่านั้น เพราะชีวิตทั้งหมดคือความสัมพันธ์ ไม่มีประโยชน์ใดๆ ที่จะนั่งจับเจ่าที่มุมห้อง เพ่งพินิจเกี่ยวกับตนเอง ผมไม่อาจปรากฏได้โดยลำพัง ผมจะปรากฏขึ้นในความสัมพันธ์กับผู้คน กับสรรพสิ่ง และแนวคิดเท่านั้น ในการศึกษาความสัมพันธ์ของผมกับผู้คน กับสรรพสิ่งภายนอกและสิ่งภายใน ผมจึงเริ่มเข้าใจตัวเอง การทำความเข้าใจด้วยวิธีการอื่นๆล้วนเป็นความคิดที่เลื่อนลอย ผมไม่สามารถศึกษาตนเองได้ในแนวคิดที่เลื่อนลอย ผมไม่ใช่ตัวตนที่เป็นนามธรรม ดังนั้น ผมต้องศึกษาตัวผมในความเป็นจริง อย่างที่ผมเป็นอยู่ มิใช่อย่างที่ผมปรารถนาจะเป็น การทำความเข้าใจไม่ใช่กระบวนการทางความคิด การสั่งสมความรู้เกี่ยวกับตัวคุณ และการเรียนรู้เกี่ยวกับตัวคุณ เป็นสองเรื่องที่ต่างกันมาก เพราะความรู้ที่สั่งสมเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณ ล้วนเป็นเรื่องในอดีตทั้งสิ้น จิตที่หน่วงหนักด้วยอดีต เป็นจิตที่เต็มไปด้วยความทุกโศก ทว่าการเรียนรู้ตัวคุณ แตกต่างจากการเรียนรู้ภาษา เทคโนโลยีหรือวิทยาศาสตร์ในเรื่องเช่นนั้น คุณต้องสะสมและจดจำ เป็นความโง่ที่จะเริ่มต้นใหม่หมด แต่ในทางจิตใจ การเรียนรู้เกี่ยวกับตนเองนั้นเป็นปัจจุบันเสมอ ส่วนความรู้เป็นเรื่องของอดีตเสมอ พวกเราส่วนใหญ่มีชีวิตอยู่ในอดีต และพอใจอยู่กับอดีต ความรู้จึงกลายเป็นสิ่งสำคัญต่อเราเป็นพิเศษ นั่นคือสาเหตุที่ทำให้เราเทิดทูนบูชาคนที่รอบรู้ ฉลาด มีไหวพริบ แต่ถ้าคุณเรียนรู้ตลอดเวลา เรียนรู้ทุกๆขณะ เรียนรู้ด้วยการดูและการฟัง ด้วยการเห็นและลงมือกระทำ เมื่อนั้น คุณจะพบว่า การเรียนรู้เป็นกระแสที่เคลื่อนไปตลอดเวลาโดยปราศจากอดีต ถ้าคุณพูดว่า คุณจะเรียนรู้เกี่ยวกับตัวคุณเองทีละเล็กทีละน้อย เรียนรู้เพิ่มมากขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป นั่นหมายถึงขณะนี้ คุณไม่ได้ศึกษาตัวคุณอย่างที่คุณเป็น แต่ศึกษาผ่านความรู้ที่สั่งสมไว้ การเรียนรู้มีนัยยะของความละเอียดอ่อนฉับไวอย่างสูง ทว่าความละเอียดอ่อนฉับไวไม่อาจเกิดขึ้นได้ ถ้ายังมีแนวคิดซึ่งเป็นเรื่องของอดีตที่บงการอยู่เหนือปัจจุบัน ในภาวะเช่นนั้น จิตไม่ฉับไว ไม่ยืดหยุ่น ไม่ตื่นตัว พวกเราส่วนใหญ่ไม่ละเอียดอ่อนฉับไว แม้กระทั่งทางกาย เรากินมากเกินไป เราไม่นำพาต่อโภชนาการที่ถูกต้อง เราสูบบุหรี่และดื่มจัด จนกระทั่งอินทรีย์เราหยาบ ไม่ละเอียดอ่อน คุณลักษณะแห่งความใส่ใจขององคาพยพถูกกระทำให้ทื่อ ถ้าองคาพยพของเราทื่อและหนืดหนัก เราจะมีจิตใจที่ตื่นตัวไวต่อการรับรู้ และชัดเจนยิ่งได้อย่างไร เราอาจจะฉับไวต่อบางอย่างที่มากระทบเรา แต่การที่จะมีความละเอียดอ่อนรับรู้ได้สูงสุดต่อนัยยะทั้งหมดของชีวิตนั้น ต้องไม่มีการแบ่งแยกระหว่างร่างกายและจิตใจ มันเป็นกระแสที่เป็นทั้งหมด การทำความเข้าใจอะไรก็ตาม คุณต้องมีชีวิตอยู่กับมัน ต้องสังเกต ต้องรู้ถึงเนื้อหา รู้ถึงธรรมชาติ โครงสร้าง และลีลาการเคลื่อนไหวทั้งหมดของมัน คุณเคยลองอยู่กับตัวเองบ้างไหม ถ้าหากเคย คุณจะเริ่มเห็นว่า ตัวคุณไม่ได้เป็นสภาวะที่หยุดนิ่งตายตัว แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ใหม่เสมอ และการอยู่กับสิ่งที่มีชีวิตชีวาเช่นนั้น จิตคุณต้องมีชีวิตชีวาด้วย ทว่าจิตไม่อาจตื่นมีชีวิตชีวา ถ้ามันถูกจับอยู่ในความคิดเห็น การตัดสินและการให้ค่า เพื่อที่จะสังเกตการเคลื่อนไหวของจิตและใจคุณ ชีวิตทั้งชีวิตของคุณ คุณต้องมีจิตที่เป็นอิสระ ไม่ใช่จิตที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ไม่ใช่จิตที่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในการโต้แย้งถกเถียง หรือแม้เพียงโต้คารมกัน แต่ต้องเป็นจิตที่ตามดูตามฟังด้วยความใส่ใจเพื่อทำความเข้าใจ ซึ่งเป็นเรื่องยากยิ่ง เพราะพวกเราส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าจะมองดูหรือฟังชีวิตของเราอย่างไร เช่นเดียวกับที่ไม่รู้ว่าจะมองดูความงามของแม่น้ำหรือฟังเสียงสายลมแทรกผ่านแมกไม้ได้อย่างไร เมื่อเราประนามหรือแก้ต่างด้วยเหตุผล เราจะไม่สามารถเห็นได้อย่างชัดเจน เราไม่อาจเห็นได้ เมื่อจิตของเราคุยจ้อไม่จบสิ้น เราไม่อาจสังเกตเห็นสิ่งที่เป็นอยู่จริง เราเห็นแต่สิ่งที่เราคิดขึ้นเกี่ยวกับตนเอง เราแต่ละคนมีมโนภาพที่เราคิดขึ้นว่าเราเป็นเช่นไร หรือเราควรเป็นเช่นไร และมโนภาพหรือภาพนั้นขวางกั้นเราจากการเห็นตัวเราอย่างที่เป็นอยู่จริงๆ การมองสิ่งต่างๆ ตรงๆ ง่ายๆ เป็นเรื่องยากที่สุดเรื่องหนึ่งในโลก เพราะจิตเราซับซ้อนยิ่งนัก เราได้สูญเสียคุณสมบัติแห่งความเรียบง่าย ผมไม่ได้หมายถึงความเรียบง่ายในเรื่องเสื้อผ้าหรืออาหาร เช่นการนุ่งผ้าผืนเดียว หรือการทำลายสถิติในการอดอาหาร หรือเรื่องไม่ประสีประสาไร้สาระ ที่นักบุญทั้งหลายได้สร้างขึ้น แต่เป็นความเรียบง่าย ที่สามารถดูสิ่งต่างๆตรงๆโดยปราศจากความกลัว ความสามารถที่จะดูตัวเราอย่างที่เราเป็นจริงๆโดยไม่บิดเบือน เมื่อเราโกหก ก็บอกว่าโกหก ไม่ปกปิดหรือผละหนี เพื่อการเข้าใจตัวเรา จำเป็นต้องถ่อมต่อชีวิตอย่างยิ่ง ถ้าเราเริ่มโดยพูดว่า ผมรู้จักตัวเองดี คุณก็หยุดการเรียนรู้ตัวคุณไปแล้ว หรือถ้าคุณพูดว่า ไม่มีอะไรมากนักที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับตัวผม เพราะผมเป็นเพียงกลุ่มก้อนของความทรงจำ แนวคิด ประสบการณ์และจารีตประเพณี คุณก็ได้หยุดเรียนรู้เช่นกัน ในทันทีที่คุณสำเร็จผลใดๆก็ตาม คุณได้สูญเสียคุณสมบัติแห่งความบริสุทธิ์และความถ่อมไปแล้ว ในทันทีที่คุณมีข้อสรุป หรือเริ่มต้นตรวจสอบจากความรู้ คุณได้หยุดเรียนรู้ เพราะคุณ กำลังแปลความทุกสิ่งทุกอย่างที่มีชีวิตด้วยสิ่งเก่า แต่ถ้าคุณไม่มีจุดยืน ไม่มีความแน่ใจ ไม่ต้องการผลสัมฤทธิ์ คุณก็มีอิสรภาพที่จะดูและได้รับผล และเมื่อคุณดูด้วยอิสรภาพ มันใหม่เสมอ คนที่เชื่อมั่นคือคนที่ตายแล้ว เราจะเป็นอิสระ ที่จะดู และเรียนรู้ได้อย่างไร ในเมื่อจิตของเรา ถูกหล่อหลอมโดยวัฒนธรรมจำเพาะ ให้อยู่ในแบบแผนอันจำกัดคับแคบ ของความเป็นฉัน มาตั้งแต่เกิดจนตาย หลายศตวรรษมาแล้วที่มนุษย์ ถูกกำหนดเงื่อนไขโดยความเป็นชาติ ชนชั้น วรรณะ จารีต ศาสนา ภาษา การศึกษา วรรณคดี ศิลปะ ธรรมเนียมปฏิบัติ กฎระเบียบแบบแผน การโฆษณาชวนเชื่อในรูปแบบต่างๆ ความกดดันทางเศรษฐกิจ อาหารที่เรากิน สภาพภูมิอากาศที่เราอาศัยอยู่ ครอบครัวของเรา เพื่อนบ้านของเรา ประสบการณ์ของเรา อิทธิพลทุกอย่างเท่าที่คุณสามารถคิดออกมาได้ ดังนั้น การตอบสนองของเราต่อทุกปัญหา จึงมีอิทธิพลกำหนดอยู่ คุณรู้ตัวไหมว่า คุณถูกอิทธิพลกำหนดอยู่ นี่เป็นคำถามแรกที่ต้องถามตัวคุณ ไม่ใช่ถามว่า จะเป็นอิสระจากการถูกกำหนดได้อย่างไร คุณอาจจะไม่เคยเป็นอิสระจากมันเลย และหากคุณพูดว่า ผมต้องเป็นอิสระจากมัน คุณอาจติดกับอิทธิพลกำหนดอีกรูปแบบหนึ่ง คุณรู้ตัวไหมว่า คุณถูกกำหนดอยู่ คุณรู้ไหมว่า เมื่อคุณดูต้นไม้และพูดว่า นั่นคือต้นโอ๊ก หรือนั่นคือต้นไทร การเรียกชื่อต้นไม้ซึ่งเป็นความรู้ทางพฤกษศาสตร์ อาจเป็นอิทธิพลกำหนดจิตคุณอย่างยิ่ง จนถ้อยคำนั้น ขวางกั้นคุณจากการเห็นต้นไม้จริงๆ ในการสัมผัสต้นไม้ คุณต้องยื่นมือไปแตะมัน ถ้อยคำไม่อาจช่วยคุณในการสัมผัส คุณรู้ได้อย่างไรว่าคุณถูกอิทธิพลกำหนด อะไรบอกคุณ อะไรที่บอกว่าคุณหิว ไม่ใช่ความหิวที่เป็นทฤษฎี แต่เป็นความหิวที่เกิดขึ้นจริงๆ ในทำนองเดียวกัน คุณค้นพบความเป็นจริงที่ว่า คุณถูกอิทธิพลกำหนดได้อย่างไร ค้นพบโดยปฏิกิริยาที่คุณตอบสนองต่อปัญหา ต่อการท้าทายมิใช่หรือ คุณตอบสนองต่อทุกๆการท้าทายไปตามอิทธิพลกำหนดของคุณ ทว่าอิทธิพลกำหนดของคุณนั้นขาดพร่องเสมอ คุณจึงตอบสนองอย่างขาดพร่องเสมอไป เมื่อคุณรับรู้ถึงอิทธิพลกำหนด อิทธิพลกำหนดของเชื้อชาติ ศาสนา และวัฒนธรรม ทำให้รู้สึกว่าเราถูกพันธนาการใช่ไหม ลองพิจารณาอิทธิพลกำหนดสักหนึ่งอย่าง เช่น ความเป็นชาติ รับรู้ถึงมันอย่างจริงจังถ่องแท้ และมองให้เห็นว่า คุณชื่นชอบหรือกบฏต่อมัน ถ้าคุณกบฏ คุณต้องการฝ่าออกไปจากอิทธิพลกำหนดทั้งหมดนั้นหรือไม่ ถ้าคุณพอใจสภาวะที่ถูกกำหนด ก็แน่นอนว่า คุณจะไม่ทำอะไรกับมันเลย แต่หากคุณไม่พอใจสภาพนั้น เมื่อคุณรู้ตัวว่าถูกกำหนด คุณจะตระหนักว่า ไม่มีอะไรเลย ที่คุณทำโดยปราศจากอิทธิพลกำหนด ไม่มีเลย คุณมีชีวิตอยู่ในอดีต อยู่กับสิ่งที่ตายแล้วตลอดมา คุณจะสามารถเห็นด้วยตนเองว่า คุณถูกกำหนดอยู่อย่างไรก็ต่อเมื่อ มีความขัดแย้งเกิดขึ้น ขัดขวางการสืบต่อของความสุขเพลิดเพลิน ขัดขวางการหลีกหนีจากความเจ็บปวด แต่ถ้าทุกๆอย่างรอบตัวคุณ ให้ความสุขสมบูรณ์แก่คุณ ภรรยารักใคร่คุณ คุณก็รักเธอ คุณมีบ้านน่าอยู่ มีลูกน่ารัก มีเงินทองมากมาย คุณจะไม่รู้ถึงการถูกกำหนดของคุณเลย แต่เมื่อใดที่คุณมีเรื่องรบกวนทำให้ไม่สงบ เช่น เมื่อภรรยาของคุณ ให้ความสนใจชายอื่น หรือเมื่อสูญเสียเงินทอง หรือถูกคุกคามจากสงคราม ความเจ็บปวด หรือความกังวลอื่นๆ คุณจึงจะรู้ว่า คุณถูกอิทธิพลกำหนด เมื่อคุณต้องดิ้นรนต่อสู้กับเรื่องที่ยุ่งยาก ไม่ว่าประเภทใด หรือต้องป้องกันตัวจากการคุกคามทั้งภายในและภายนอก คุณก็จะรู้ว่า คุณถูกกำหนดอยู่ พวกเราส่วนใหญ่มีเรื่องรบกวนแทบตลอดเวลา ตื้นบ้าง ลึกบ้าง อาการที่รบกวนใจนั่นเอง บ่งบอกว่าเราถูกกำหนด ตราบใดที่สัตว์เลี้ยงได้รับการลูบไล้อย่างเอ็นดู มันจะแสดงกิริยาน่ารัก แต่เมื่อใดที่ทำให้มันกลายเป็นปรปักษ์ ความรุนแรงทั้งหมดตามธรรมชาติของมันจะแสดงออกมา เราถูกรบกวนด้วยเรื่องเกี่ยวกับชีวิต เกี่ยวกับการเมือง สถานการณ์ทางเศรษฐกิจ ความหวาดกลัว ความโหดร้ายทารุณ ความทุกโศกที่เกิดขึ้นในโลก และในตัวเราเอง สภาพนี้เอง ที่ทำให้เราตระหนักว่า เราถูกอิทธิพลกำหนดให้คับแคบอย่างมหันต์ แล้วเราจะทำอะไรได้บ้าง ยอมรับสิ่งรบกวนและมีชีวิตอยู่กับมันเหมือนคนส่วนใหญ่อย่างนั้นหรือ ทำตัวให้เคยชินกับมัน เหมือนที่เราเคยชินกับการปวดหลังอย่างนั้นหรือ หรือว่าจะสู้ทนต่อไป เราทุกคนมีแนวโน้มที่จะสู้ทนต่อสิ่งต่างๆหรือเคยชินกับมัน หรือโยนความผิดให้สภาพแวดล้อม เราจะพูดว่า ถ้าทุกสิ่งเป็นไปด้วยดี ผมก็จะไม่เป็นเช่นนี้ หรือ ให้โอกาสผมสิ แล้วผมจะทำตัวให้สมบูรณ์แบบ หรือ ผมถูกบดขยี้ด้วยความอยุติธรรมทั้งปวง เรามักโทษผู้อื่น โทษสิ่งแวดล้อม โทษสภาพเศรษฐกิจ ว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเดือดร้อน ถ้าหากเราเคยชินกับการถูกรบกวน นั่นหมายถึงจิตของเราทื่อทึบ เหมือนที่เราเคยชินกับความงามรอบตัว เราไม่สังเกตเห็นมันอีก เราเฉยเมยและเย็นชา กระด้างและใจดำ จิตของเราทื่อทึบ โง่ลงเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ปรับตัวให้เคยชิน เราก็พยายามหนีจากมัน โดยการเสพยา เข้าร่วมกลุ่มการเมือง แผดเสียงตะโกน ขีดเขียน ดูฟุตบอล ไปวัด เข้าโบสถ์ หรือเสาะหาสิ่งบันเทิงรูปแบบอื่นๆ ทำไมเราจึงหนีความจริง ผมขอยกตัวอย่างเรื่องความตาย เรากลัวความตาย เราจึงสร้างทฤษฎี สร้างความหวังและความเชื่อขึ้นมากมาย เพื่ออำพรางความเป็นจริงเกี่ยวกับความตาย แต่ความจริงก็ยังคงอยู่ เพื่อที่จะเข้าใจความเป็นจริงใดๆ เราต้องมองดูมัน ไม่ใช่วิ่งหนีจากมัน แทบทุกคนกลัวการมีชีวิตอยู่ เช่นเดียวกับกลัวความตาย เรากลัวเพื่อครอบครัวของเรา กลัวคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่น กลัวตกงาน กลัวสูญเสียความมั่นคง และกลัวอะไรอื่นอีกร้อยแปด แต่ความเป็นจริงก็คือเรากลัว ไม่ใช่กลัวสิ่งนั้น หรือสิ่งนี้ เหตุใดเราจึงไม่สามารถเผชิญกับความจริงได้ คุณจะเผชิญความจริงได้ในขณะนี้เท่านั้น แต่ถ้าคุณไม่เคยยอมให้มันเป็นจริงในขณะนี้ เพราะคุณหลบหนีจากมันเสมอ คุณไม่อาจเผชิญมันได้เลย เพราะคุณได้สร้างเครือข่ายของการหลบหนี จนคุณติดอยู่ในความเคยชินที่จะหลบหนี หากคุณจับไวและจริงจังอย่างเต็มที่ คุณจะไม่เพียงประจักษ์ถึงอิทธิพลกำหนดเท่านั้น แต่คุณจะเห็นอันตรายที่เป็นผลตามมาด้วย เห็นว่ามันนำไปสู่ความทารุณโหดร้าย และความเกลียดชัง เมื่อคุณเห็นอันตรายของอิทธิพลกำหนด คุณจะไม่กระทำการใดๆเลยหรือ หรือเป็นเพราะคุณเกียจคร้าน ความเกียจคร้านทำให้ขาดพลังงาน แต่คุณจะไม่ขาดพลังงานถ้าคุณเห็นอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายอย่างฉับพลัน เช่น เห็นงูอยู่ตรงหน้า เห็นหน้าผา เห็นเปลวไฟ แล้วคุณจะไม่ทำอะไรเลยหรือ เมื่อเห็นอันตรายของอิทธิพลกำหนด ถ้าคุณเห็นอันตรายของความคลั่งชาติ ว่ามันทำลายความมั่นคงปลอดภัยของตัวคุณเอง คุณจะไม่ทำอะไรเลยหรือ คำตอบก็คือ คุณไม่เห็น แม้คุณอาจจะเห็นด้วยกระบวนการคิด วิเคราะห์อย่างมีเหตุมีผล ว่าลัทธิชาตินิยมนำมนุษย์ไปสู่หายนะภัย แต่การเห็นด้วยความคิดเช่นนั้น คุณไม่เห็นเนื้อหาของอารมณ์ความรู้สึก ต่อเมื่อคุณเห็นอารมณ์ความรู้สึกเท่านั้น คุณจึงมีพลังงาน ถ้าคุณเห็นอันตรายของอิทธิพลกำหนด ผ่านการสรุปรวบยอดทางความคิด คุณจะไม่จัดการอะไรกับมันเลย การเห็นอันตรายผ่านแนวคิดทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างแนวคิดและการกระทำ ความขัดแย้งนั้นทำให้คุณสูญเสียพลังงาน ต่อเมื่อคุณเห็นการถูกกำหนด และอันตรายของมันอย่างฉับพลันทันที เช่น เมื่อเห็นหน้าผา คุณกระทำทันที การเห็นนั่นแหละ คือการกระทำ พวกเราส่วนใหญ่ดำเนินชีวิตอย่างไม่ใส่ใจ ปฏิกิริยาตอบสนองของเราเป็นไปโดยไม่ได้ใคร่ครวญให้รอบคอบ เราตอบสนองไปตามสภาพแวดล้อมที่เราได้รับการเลี้ยงดูมา การตอบสนองเช่นนั้น สร้างพันธนาการและอิทธิพลกำหนดต่อไปอีก แต่ในชั่วขณะที่คุณให้ความใส่ใจทั้งหมดต่ออิทธิพลกำหนด คุณจะเห็นว่า คุณเป็นอิสระจากอดีตอย่างสมบูรณ์ อดีตหลุดร่วงไปเองอย่างเป็นธรรมชาติ จากหนังสือ อิสรภาพเกิดขึ้นเมื่อคุณไม่รู้